ก็กระโดดลงไปดิ
เอาตัวนี้ตัก
เพราะเป็นเป็นผ้าที่เผาได้ไม่พอแล้วก็เอาน้ำที่เอา
ตายมาหลายปียังครับ
หลายแล้วครับ
ตายกี่คนครับบ้านหลังนี้
ตายหมดเลยครับ
ทั้งหมดประมาณกี่คน
สามศพ
อ๋อ
ถ้า ลูกลูกสาวถ้าไม่ย้ายออกก็ ไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงครับ
อ๋อครับ
ลูกสาวคนเล็กแกไปอยู่กับผัว
อืม
แล้วก็ปล่อยให้บ้านเลยทีนี้ พ่อแม่พี่ ชาย ตายไล่ๆกันเลยครับ
เหมือนไปอยู่ป่าอยู่ตอนมันก็ไม่ค่อยอยู่ อยู่อย่างนี้บ้าน นี่มันจะไปไหมเนี่ยมันจะบอกว่ามันจะย้ายไปอยู่หมอกเก่าอีก
ยังไม่อยู่แล้ว สวัสดีครับผมนายไพรัตน์จันทโชติ เป็นกู้ชีพเพชรรัตน์นะครับ สังกัดเทศบาลตำบลบ้านเพชร รับการประสานจากนายกอบต บ้านเพชรนะครับ ให้ไปช่วยกำจัดต่อหัวเสือให้หน่อย ออกมา ต่อยชาวบ้านไปหลายคนแล้วครับ มันจะออกมาช่วงเย็นๆแล้วก็มีฝนมีลมแรงจะออกมาต่อยชาวบ้านแล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างนะครับไม่มีผู้อยู่อาศัย มีคนเสียชีวิตมาแล้วครับสาม คน ก็จะเอาออกยากมากนะครับ เพราะว่ามันไปทำรังอยู่ในราวเสื้อผ้า ก็กลัวจะไฟไหม้ลามไปก็เลยดำเนินการออกยากมาก แต่ก็ ดำเนินการออกไปด้วยความเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันแห้งแล้วหนูก็ยืนอยู่หม่องกำแพงพอดีค่ะ
จ้ะ
แต่ลูกก็บอกว่าเห็นเห็นผึ้งมันบินออกมาแล้วหนูก็หันหลังมันก็ตอดเลย
ผึ้งหรือต่อครับตัวตกลง
ลูกมันไม่รู้ว่าผึ้งหรือตอมันบอกว่าผึ้ง
แล้วโดนต่อยเราเป็นยังไงบ้างอาการ
เจ็บ
เจ็บแล้วไปหาหมอไหม
บอก
ไม่ได้ไปใช่ไหม
แม่น
แล้วแล้วทีนี้มันออกมาต่อยบ่อยไหมครับ คนอื่น
บ่รู้ค่ะ แต่มันบินมันบิน
ใช่ไหม
มันบินวน ตกแรงมันมันก็บินเลย
อ๋อถ้าฝนตกแรงๆจะออกมาใช่ไหม
ทุกเย็นนะคะ
ทุกเย็นเลยใช่ไหม อ๋อ
มันบินออกมาทุกแรงนั่นแหละ
ครับ